ก็ฝันเนาะมันตี 5สิแจ้งแล้วตะเว้นสิขึ้นแล้ว
ว่า
เออฝันว่าพอเพิ่น
เพราะเออจ้าว่ะเนาะเนี่ยเขาถ่ายสดได้นั่น
ก็ว่า ฮะ
ถ่ายสดได้นั่น
อีหยังมาทายบ่อุ้ย นึกว่าแตะเว้ากันธรรมดาเอ้ย
ปิดมา
เว้ากันธรรมดา
ธรรมดาเลยกันว่า
เอาก็แล้วมันเว้ากันธรรมดากันไปก็
บันทึก
บันทึก
มันก็เออแล้วเนาะไปสิไปโห
ว่าเว้ากันธรรมดา
เพิ่นก็เลยฝันว่า เพิ่นเว้าคืน เพิ่นว่า จี้ชุนจี้ชุนถึกแล้วเพิ่นว่า
ตาละเมอบ่
คอยฝัน
บ่
เพิ่นเว้า ในฝันน่ะนะเพิ่นเว้าว่าจี้ชุนจี้ชุน ถูกแล้วเพิ่นว่านี่นะเพิ่นว่าเพิ่นถูกแล้ว
อืม
อีหยังสี่ศูนย์บ่โอ้ยข่อยก็ซื้อ402ข่อยว่าสี่เออบ่เป็นหยังดอก
ก็ตรงกันพอดีเลย
ก็ข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอก เจ้าถูกข่อยก็สิได้ค่าล็อกเขานำก็ว่าก็คือกันล่ะข่อยก็เว้านำความฝันน่ะนะ
ถึงจะบาทเงินมาหนึ่ง
140
140อีกต่างหาก
พูด
นั่นตานักก็คุยกันอยู่วันนี้ฝันนี่อย่าง
ย่าง
ย่างบ่
ฝัน
พอสัก7 งวดพอดีมันก็ถือมาเรื่อยๆนี่เป็นงวดที่3งวดที่4แล้วเหลืออีก3 งวด
เหลืออีก3 งวด
ผมก็ครับอีก3 งวดงวดวันที่16พฤศจิกายนนี่ผมก็สิไปนั่งเอาสมาธิเอาอีกอยู่อัน
เนาะ
ในมือวันที่15ประมาณ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มแล้วผมสิไปนั่งอยู่หันนะนั่งเอาอันนั้น นั่งสมาธิ
ได้ไปได้ไปบึงนะมันเป็นยังไง
นั่งสมาธิแล้ววันนี้ก็นี่
เย้ อันแนมเบิ่งก็เห็น
ได้
เจ้าพวก
ไปเดี๋ยวตัว
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนี่
ต้นโพต้นโพ
ไปแล้วครับ
ต้นโพ
นี่ครับ หลังจากที่มีโชคแบบตรงๆเลยนะ4004เราก็จะมาตามดูที่มาที่ไปของ
นั่นนั่นท้ายลงไปเลยครับ
ไหนครับ
มันอยู่ลักษณะเนี่ยนั่นจอมปลวกใหญ่ๆนั่นนั่นนั่น
อ๋อ
นั่นอยู่ต้นโพนั่นนั่นนั่น
จะอยู่ตรงนู้น
นั่นนั่นอยู่ตรงนู้นต้นโพนั่นแหละนะ
เดี๋ยวเราตามไปดูสักครู่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมา อยู่ในสวนเกษตรด้วยนะของตาเองนะครับถ้าใครอยากมาชมมาเที่ยวมาอะไรก็มีสินค้าเกษตรขายด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มะนาว มะพร้าวส้มโอนะครับมีหมดแล้วก็ปลาเดี๋ยวจะปล่อยบัตรลงฮะประมาณทักบัตรละ 3,000 กว่าบาท หว่านแหเดียวนี่ได้เยอะนะครับ
เยอะแยะเลยปลา
เนี่ยฮะ ใช่ครับแต่วันนี้เรามาดูสถานที่ที่นี้ก่อนที่เราจะเตรียมพิธีวันนี้อาจจะ ให้ส่องดูกลางวันก่อนวันไหนที่จะมานั่งเอาในส่วนของตัวเลข เราก็จะมานั่งทำพิธีอีกทีหนึ่ง ทรงเองเลยโอ้ไม่ได้ทรงเนาะนั่งสมาธิเอา
นั่งสมาธิ
นั่งขอเฉย
นั่งขอสมาธิเอา
ได้มากี่งวดแล้วนะ
ได้4 งวดนี้ต่อกันเลย งวดที่สามไม่ถูกใต้ดินถูกลอตเตอรี่สามเลขท้ายสามตัวโอ้เลขหน้าสามตัว
สี่ งวดที่สามงวดที่หนึ่งได้อะไรตา
งวดที่หนึ่งได้เลขหวยใต้ดิน100 คูณ 100 โอ้100
อืม ครับ
งวดที่สองก็เอาใต้ดิน100ได้100
อืม
งวดที่สามก็ได้ เลขท้ายลอตเตอรี่ ไม่ใช่เลขท้ายลอตเตอรี่เลยเลขหน้าสามตัว ใบหนึ่ง
อืม
งวดที่สี่นี่ได้4004
นี่ล่าสุดเลยใน 4004
ล่าสุด ครับนี่มานั่งสมาธิตรงนี้เลย
อ๋อตรงนี้ต้นโพด้วยนะตา
ครับครับต้นโพด้วย
เป็นปลวกหรืออะไร
อันนี้จอมปลวกขึ้นต่างหากนะนี่
จอมปลวก
ครับอันนี้ก็ต้นโพ ก็มานั่งมารูปแล้วนี่
คือมาอธิษฐานบอก
รูปแป้ง ครับมารูปแป้งทาแป้งอะตรงนี้รูปแป้งก็ได้
คล้ายๆว่าอธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตแล้วก็เอารูปแป้งดูด้วย
ขอ
นั่งสมาธิกับแป้งรูปแล้วก็นั่งสมาธิดูสักพักหนึ่งก็ดู
ครับ
มันก็เป็นตัวเลข
จะขอ
บางครั้ง
อีกงวด
ก็ขึ้นในเนี่ย
แต่ตรงนี้เห็นอยู่นะนี่โอ้นี่ต้น
ต้นโพ
ไม่ใช่โพทองเนาะโพบ้านเรานะ
โพบ้านเรา
อ๋อ
เนี่ยงดไอปี60 60 61 60 61นี่แหละ
ครับ
มีคนเขมรน่ะ เขาก็มาทำงานกับลูกสาวแล้วก็มาอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
มาอาศัยอยู่นี่งานไม่มีแล้วก็มาพักอยู่นี่ ทีนี้เราก็ฝันได้ว่าไอ้ตรงนี้น่ะเป็น เจ้าแม่ตรงนี้ใส่ชุดสีขาวไปบอกเขาก็ถูกงวดถูกโยมันเกือบ4 งวดอยู่ตรงนี้นี่ ไอ้คนเขมรไปกัมพูชานะมาอยู่เนี่ย
เหมือนเขาก็มาอาศัยที่สวนเนาะ
ใส่ที่สวน
จ้างเขามาว่างั้น
ครับ เขาไปว่างานหมดแล้วก็มาอาศัยพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
อยู่ที่นาอยู่ตรงนี้แหละเขานอนตรงนี้มีกระท่อมนี้แต่ก่อน
นี่ฮะอยู่ตรงเนี้ยนอนกระท่อมแต่ก่อนนอนตรงเนี้ยเฝ้าสระ
ทีนี้ อันนี้รื้อไป ที่นู่นแล้ว
ไปยกตรงโน้นหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ฝันเขาก็ได้3 งวดติด4 งวดติดกันเลยตรงเนี้ย
แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีอยู่เพราะผมรู้สึกว่าก็ขนลุกอยู่ก็นะน่าจะเป็นลูกเทวดาหรือเปล่าท่านมาอาศัยอยู่
มาแล้ว มาแล้วนี่
นะ
9 9 7 4นี่4อันนี้7อันนี้9เห็นไหม
ไหน974 7 ชัด
อันนี้ 9อันนี้7อันนี้4
โอ้ 54ก็ชัด
7 4หรือ5 4อ่ะท่านดู มาปุ๊บมาเห็นเลยเลขนี่ เพราะว่า9 7 4นะตามผม
ใช่ครับเขาเขียนไว้หรือเปล่า
ไม่ได้เขียนผมไม่ได้ แจ้ง
<laughs> ได้โทรศัพท์ยิ่งชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ
9 7 4 เพราะว่า9นี่
4ชัด 7ชัด
อันนี้ 9อันนี้ 7อันนี้4
ครับ ใช่ครับมันจะตีลังกาหรือเปล่า9กับ6
ไม่รู้
เพราะว่าถ้าดูตรงนั้นมันจะมองว่า6กับ9กับ4
อันนี้
7
974
โอ้อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางก่อน แล้วอีกครั้งหนึ่งเราก็จะมานั่งขอเนาะทำพิธีขอแต่ตัวนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางไปก่อน ก่อนที่เราจะทำพิธีกันได้เลิกได้ยามกัน
ตามที่ผมเห็นนะ974เลยครับ3ตัว
974เลยนะครับ
เลยนี่9อันนี้7อันนี้4
นี่ยังไม่ได้ทำพิธีขอนะ
ยังแต่มาเห็นเลย
นี่คืองวดที่5ถ้าจะขอนี่คืองวดที่5เนาะ
ครับครับเพื่อขอในงวดที่5
โชคดีไปแล้ว4งวด
ครับ
นะฮะ
4งวดอันนี้
วันไหนละวันดี
มาใหม่ มันจะมานั่งสมาธิอีกประมาณวันที่15 15พฤศจิกาผมจะมานั่งตรงนี้วันที่15พฤศจิกาประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มผมจะนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมจะเอาแป้งรูปๆไว้ก่อนแล้วผมจะนั่งสมาธิแล้วก็ผมจะรู้อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมมาเห็นแล้วเนี่ยตรงนี้974
เนี่ยนี่คุณตาก่อน
974
ตาเขียนชื่อว่าตาบำรุงนะเนี่ย
ครับตาบำรุง
ครับแกเห็นตรงนี้แหละ974ก็ว่า
อดีตผู้ใหญ่
ใช่ครับ เนี่ยครับ974แต่ถ้าเห็นนะท่านผู้ชมจะเห็นตรงกันไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งแนวทางคือต้นโพสวยมากนะครับนี่รากต้นโพนะ
หลับ
สวยแล้วก็จะเป็นจอมปลวก
ปวดอยู่ข้างๆนู้นแต่ก่อนมันเล็กแต่ก่อนมันเล็กๆมันขึ้นใหญ่ๆรู้มันโอบมานี่หมดเลย
ทุกอย่าง ต้น
เอาวาง ขันห้าขันแปดมันจะโอบทับไปเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงมีร่องรอยอยู่เป็นขัน 5 ขัน 8
นี่เป็นขันแปดแล้วก็น้ำมีหมากมีพลูอันนี้ผมวางแล้วเนี่ยแล้วมันจะขึ้นมา
เนี่ยสถานที่นี่แล้วก็เป็นสวนเกษตรด้วยนะครับ เนี่ยถ้าท่านใดอยากจะมาเสี่ยงโชคท่านใดอยากจะมาขอโชค
เนี่ยดู มันจะขึ้นมาใหม่หมดเลยเนี่ย
แต่คุณตาก็นัดวันที่15
15 ก็
เป็นวันดีใช่ไหมตา
ครับเป็นวันดีวันที่15เป็นวันไหนใกล้ใกล้หวยออกจะวันนั้นมันจะแม่นเลยจะตรงด้วย
ไม่ใช่วันพระวันอะไรเนาะ
ไม่ใช่เอาแต่ว่าวัน ถ้าวันที่1นะจะมีวันที่30 31ผมจะนั่งวันที่30นะ แล้วก็31 จะนั่งวันนี้แล้ววันที่1หวยออกอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
มันจะนั่งไอ้วันที่ก่อนหวยออกวันหนึ่ง อันนี้ก็วันที่16พฤศจิกาหวยออกแล้วผมก็จะมานั่งวันที่ 15 15พฤศจิกาผมจะนั่งสมาธิตรงนี้
ครับ
จะแต่งขันห้าขันแปดมาตรงนี้เลยมานั่งสมาธิ
เอาก่อนหน้านั้นไม่ได้เนาะวันที่10
ครับวันนั้นไม่ได้หรอกมันจะไม่ตรง มันจะแม่นด้วยวันที่15นี่เลยถ้าผมดูอย่างนี้ธรรมดาบางครั้งก็จะไปเข้าฝัน
ใช่เราจะมาขอก่อน
เข้าฝัน มาขอก่อนบางทีก็มองเห็นเลขอยู่บางทีไปเข้าฝันมันก็บอกอีกอย่างหนึ่งพฤศจิกา วันนั้นผมไม่ได้มานั่งหรอกผมแบบว่าผมขอไว้พอดีผมแต่งขันห้าขันแปดไว้แล้ว เพราะว่าจะมานั่งไอ้กลางคืนพอดีผมไปเข้าเวร งานลอยกระทงผมกลับมาตี 1 แล้วแต่งขันห้าไว้เลยไม่ได้ มานั่งเลย
ครับ
อันนั้นเลยไปเข้าฝันกับแม่บ้านน่ะ แม่บ้านเขาฝันว่าผมไปบอกว่าจีจูนจีจูนจีจูนว่าออกแล้วจีจูนว่า
ก็
<laughs> เนี่ยครับอันนี้เนี่ย
ครับนี่ฮะก็เป็นหนึ่งแนวทางนะครับ
ตามที่มาที่ไปอ่ะ
ครับนี่แหละที่มาที่ไปยังไม่มีชื่อไม่มีอะไรเนาะ
ยังไม่ตังเลยเพราะว่าขออีก7 งวดถ้ามันถูกตรงๆทั้ง7 งวดเพราะว่าจะมาทำศาลตรงนี้ ให้ก็จะมา
ศาลริมน้ำเลยเนาะ
ขับมาริมน้ำนี้เพราะว่าจะริมน้ำก็จะมีของไหว้ของอะไรหลายๆอย่างจะมา
ตั้งศาลให้ท่าน อยู่ ใช่ครับ
ตรงนี้
นี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับกับคุณตานะฮะอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ บำรุงนะตาบำรุงอดีตผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับแถวศรีขอรภูมินะครับวันนี้เราก็เป็นหนึ่งแนวทางหนึ่งตัวเลือกที่เรามาเป็นสถานที่ที่จะมา เสี่ยง ขอตัวเลขนะครับแต่วันนี้ก็มีตัวเลขไปฝากแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอติดตามตอนที่เราจะทำพิธีกันก็ประมาณวันที่15นะจ๊ะเนาะ
15ครับ
กับต้นโพ น่าจะเป็นต้นโพนะฮะต้นโพต้นไทรเรากับคุณตาวันนี้นะครับกับจอมปลวกตรงนี้ก็เคยขอล่ำลามาแล้วคือขอไว้กี่งวดนะทั้งหมด
โอ้ ใช่ 7 งวดครับ
7 งวดได้มาแล้วทั้งหมด
4
4ครับ
เลย3 งวด
เดี๋ยวอีก3งวดนะครับ
เริ่มใหม่ทางไว้เริ่มวันที่15
15นี้ก็เป็นงวดที่5ที่จะขอกัน
ครับวันที่5พฤศจิกา
แต่วันนี้เราก็แบ่งโชคไปแล้วในคลิปที่เห็นก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วเห็นชัดๆตรงต้นโพนะฮะอันนี้ส่องกลางวัน
9 ครับโอเคเลย9 9 7 4เอาจะหายแล้วนี่นั่นเอาเรือ
ท่านอาจจะนิมิตให้เราเห็นก็ได้ในส่วนนี้เป็น
แต่ล่าง4 4จะหายไปแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้9ยังอยู่
ครับ
7ยังอยู่7ตัวใหญ่
ครับ
4อันนี้7อันนี้9อันนี้4
ครับผม
แต่มันจะล่างจะหายแล้วขึ้นมาแล้วนั่น
ขึ้นใหม่แต่ว่าก็เห็นชัดแกเห็นขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ขึ้นมาแล้ว 9 ขึ้นมาแล้ว9 7 4
แต่จะเอาแน่ชัดเลยก็จะย้ำกันอีกทีวันที่15 อันนี้คือ 9 7 4ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง
ครับ 7 4 เอาไปก่อน ครับ แต่
นะครับวันนี้ก็
วันที่แน่ๆจริงๆแล้วก็วันที่15
แต่ตรงนี้นะอย่างว่าเนาะ
อันนี้เป็น9ตัวนี้เป็น7ตัวนี้เป็น4เนี่ยตัวตามมืออันนี้นี่4อันนี้7อันนี้9
นี่ครับ หนึ่งแนวทาง นี่ฮะที่เป็นสถานที่ที่เข้ามา4งวดติดๆนะครับตรงนี้นะ นี่ฮะบรรยากาศเดี๋ยว งวดที่5เราก็จะมาตามต่อกันวันที่15นะครับแต่วันนี้เราก็มีตัวเลขไปฝากแล้ว3ตัวตาบอกว่าเห็นก่อนแล้ว นะครับเนี่ยครับจะเป็นจอมปลวก แล้วก็กับต้นโพนะฮะ ขอไว้ทั้งหมด7งวด นะครับก็จะได้ท่านผู้ชมอาจจะมีโชคมีลาภก็ช่วยกันตั้งศาล นะครับถ้าเข้างวดนี้ก็ได้ตั้งศาลแล้วครับนี่ฮะต้นโพสวยมากนะครับ อยู่ในสวนเกษตรนะตานะไป
ครับรถเกษตรครับ
เรา นี่ฮะ
รถเกษตร พอเพียงมีพอปลา
เนี่ยบรรยากาศและบริบทอย่างดีเลยนะครับผม
อันนี้เป็นเราไก่มันเดี๋ยวนี้มันพูดแล้วว่าจะทำใหม่อยู่
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องรื้อทำใหม่เนาะ
ถ้า
ปรับปรุง
ถูกหวยตัวนี้จะทำแน่นอนนะถูกรางวัล
ถูกหวยชุดนี้เต็มๆก็อาจจะทำเป็นบริบทและที่นั่ง
ครับ
<laughs> มีร้านกาแฟ สวนเกษตรนะครับนี่ครับ
มีร้านกาแฟข้างใน
ได้ครับนี่ฮะเอาละครับหนึ่งแนวทางตัวนี้ก็
รวด
ล่ำลากันไปก่อนครับ
รวดรวดรวด
นี่ครับสวนมะนาวบริบทสวนมะนาวตานะครับก็ทิ้งท้ายกันไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ ขอกราบขอบคุณที่รับชมแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้นี่ฮะตรงไหนแม่นตรงไหนดีตรงไหนเด็ดเราก็มากันนู่นครับบริบทต้นที่ต้นโพนะฮะเนี่ยแต่ก่อนจะมีบ้านหลังหนึ่งบ้านเก่าๆเขาอยู่เป็นคนงานครับก็มาฝันเห็นเป็นชุดขาวไปบอกเขานะครับนี่ก็ที่มาที่ไปในส่วนของตัวเลขแต่เราไปดูกับคุณตาแล้วจะชัดแล้วก็ได้ตัวเลขไปฝากกันในส่วนตรงนี้ถ้าใครมีอะไรมาใหม่ๆก็รีบจับกันไว้ก็เน้นย้ำกันนะครับในส่วนของตัวเลขครับ ครับ
ผู้ใหญ่โลกเลยคือว่าบ่เบิ่งแล้วว่าอันนี้
เราตามมาหา
นี่ไปซื้อหยังมานี่
คนแม่นงวดนี้แล้วก็ได้แล้วนะครับสำหรับงวดนี้นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตาม นี่เราเจอแล้วนี่ครับครูโชคดีงวดเมื่อกี้แต่เรายังเหลืออีก7 3 งวดเนาะ
เหลือ3 งวด
จะผิดถูกเราไม่ว่ากันนี่คือแนวทางเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ
อันนี้ผิดถูกไม่ว่ากันนะ
จากมันสิไป่จังใดบ่ฮู้มันดอกอันนี้
ใช ครับนี่ครับ
เพราะว่าผมขอไว้ประมาณ7 งวด
นะครับ
อันนี้ติดกันมา4 งวดแล้ว นี่เป็นงวดที่ 4 40นี่จีจุนจีจุนไม่ใช่40หรือจี
ครับ